สวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีครับทั้งสองดีแล้วเพื่อนน้ำเชื่อครับผมช่วงบ่ายๆแรงๆครับบ่ายๆแบบไหนบ่ายๆแรงๆอุ้ยลมครับ ไปใช้ครับไปใช้ครับ เออป่อนเออเออ ป่อนคืออะไรวะอันมาเสียตัน
ซื้อของ
อันนี้คือยังนี่
หลอดไฟ
อ๋อหลอดไฟ
ไฟ ไฟไหม
สักบาทนะ
นี่บ่สองร้อยห้าสิบ
นะ เดี๋ยวห่อหลอดอ่ะไปขึ้นแม่โดมอ่าของเราไม่เห็นขาดนะเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นแล้ว
เอาตัวนั้นไปขึ้นอันนี้หลอดพัดลม
โอเคโอ้นี่บอกเป็นสีบหลอดพัดลม
แม่หลอดเก็บซื้อถุงมาใส่เสื้อ
แต่เขาเปิดแล้วมันก็จะหมุนบ่วันนี้
บออันนี้ซื้อถุงมาใส่เสื้อผ้ายังไม่ได้ซักเอามาใส่ดีๆ
สวัสดีครับพี่ต้อยหมูแดง
โอ้สวัสดีครับผมห้อยต้นบอกอย่างไหน
กระโดดเดียว
สวัสดีครับลูก
ล็อกมาดิ
ล็อกแล้วเนาะเอาเอา
พี่ต้อยหมูแดงครับ ขอเพลงสักเพลงหนึงครับ
เพลงอะไรครับผม
เอ็นอันให้ไอ้ขอหมาลำเนี่ย
อ้ายขอ บอกว่าอยากขอหมอลำ บอกว่าอยากขอหมอลำ ไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหนอ่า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 อืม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 
ไปปิดรถกัน
ใช่ล่ะรถบัสบ่รถใหญ่จอดผีไปเลยนะครับพี่น้องครับไม่มีหมองจอดหลังเวทีครับ รถบัสรถใหญ่จอดผีบัสนะครับผมเพราะไม่มีที่จอดแล้วนะครับ หลังเวทีครับ
มันบ่มีเลย
เต็เต็มอัญะครับ
คันจอดก็ออกบ่ได้เอาใส่เสื้อผ้าดีๆก่อน
อืมโอ้เด็กการเลยยักบาทแล้วนั่น
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท นี่เด้เพิ่นขายอยู่นี่บักแรง
นี่ครับ หืม
ไปสิบบาทยี่สิบบาทก็มี
โอ้ยเป็นหยังเราเห็นก่อน
มา
พอย่างย่างไปไปโลตัสมาดิไปวัดถันมา
ย่างไปรถตัด
แมนไปหาร้อยเมตรเก้าหาร้อยซ้ำโลหนึ่งไปกับบักเงาะ
โอ้กิโลนึงพอดีก็ก็
ได้เฮ็ดคลิปได้สามคลิปบ้างสี่คลิป
โอ้เอาเอาเอาเด็กการอยู่ดอกเด็กการอยู่คือว่าต่างไปทำงานพร้อม
ครับ
งานในการในการ
ไปซื้ออันนี้ตีคิมสิ่งลบเมคอัพมันหมดแล้ว
ต้องตันครับ พี่น้องอยากหัวว่าหลังรถฮอนดีที่วิซักหกซำเลยเนี่ยครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับ
จริงๆมันไม่ได้หกดอกของมันหลายซื้อ
เออ เอาผาเช็ดตัวตัวมันตกสิเอาตัวนี้
เอาตกไม่หนีบจักเสียมเถอะ
เอา
มันอยู่ในนี่แหละมัน
มันหลุด
ลบเสียผู้ใดหา
มันตกอยู่ในรถเหรอพี่แต่ยักคลิปแล้วมั้งนี่
เจ็ดแปดคลิปเลย
เจ็ดแปดคลิปแล้วไอ้ายได้หาคลิปหกคลิป แต่ว่าคลิปไม่อยู่นี่พระท่านได้ไทยอยู่คลิปไม่เพิ่งอยู่ไทยสามคลิป
โอเคครับอยู่จองไปหลังห้าน
อ๋อ
เป็น
อ๋อลิฟไปซื้อลิฟ
แม่นสุดๆ
ลิฟลิปแมทลิปแมทอันนี้แนวเช็ดหน้า
ก็ น้ำยาเอามาทีเดียวเลย
เอามาทีเดียวเลยเป็น
จบ
ฟ้าดโถ
ใส่ยังหมด
เจ้าบาทนี่
ใส่ผมใส่ผมไปสมัครสมาชิกของหมอแปมมาเหลือร้อยแปดสิบ
ต้องสมัครสมาชิกครับ บ่ที่จริงมันหาร้อยสมัครสมาชิกให้เบอร์ให้ไล่เขาเจ้าความเรือเรือร้อยห้าสิบ
เหลือร้อยแปดสิบ เขาขอไล่เนาะ
ค่ะ
ป้าลอกแว่นนะเฮ้ย
คือบ่ซื้อ คือบ่ซื้อมาใส่นำเขาเนี่ย
เอาอันเอาออกจากนานะเพื่อไอ้เห็นนะว่าวันเมียฝรั่งเลยทีแหละอันมาดามบัดดาม่
อา
ฮะมาดำ
Good afternoon everybody
ไป
เอียงก็
uh I'm from
อะไรก็
มาดามมาดามแมน
นี่ มาดำโอ้ย
พอพอน้ำมาดามเขาต้องเว้าพอพอเลยพอน้ำมาดามเลย
แต่มันว่าให้เราน่ะมันว่า มันว่าคักตั่ว
มาดามเป็นยังไงครับเขาจะนำไปเนาะ
เอ่อ I'm a C
บ่บอกไทยไหมครับบอกไทย
I want I want to see สาวน้อยเพชรบ้านแพง band and อ่าฮ๊อดดี้ทวี
โอ้ อุ้ย
โอ้ยไอ้เบิ่ง
ศักดิ์
ครับผม
เป็นทางการขึ้นบ่
อ่า
เข้าเข้าใจแต่อันฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์แหละครับ อันนอกกันแจ็คแม่นยังครับ
เอ่อ no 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 no
ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นล่ะ
เอ่อ band
เดี๋ยว
แบน
ค่ะ
ครับครับแบนว่าอยากอยากนั่งนกไหมครับ
แต่
ซุ่มสกอตจังซั่นนะแบนบ่ค่อยอันนี้ปานนี้
โอ้ สำพอ สำพอบ่ได้เมียฝรั่ง
อุ้ย ฝรั่งเนี่ยเลยมีซัมพอพุ่นน่ะของน้ำมันมองเดียวนี่บ่
ฝรั่งแนวใดอีก
ใช่แล้วค่ะ มีส่ำนี้แหละค่ะ
ฮะเอาดิ
กดขี่ใช่ไหม
โอ
โอ้ย้ ไม่ต้องบอกอะไรดอก ปวดท้องเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้ก็ได้ดอก
ค่ะ
มันจะเป็นแบบว่าสุภาพมากเลย
ใช่ค่ะ
เอาเราไว้ปิดแล้วดิ
ครับเดี๋ยวค่อยมาเอา
ไม่ติหนีบหน้าผากนะ
ถ้าไม่ได้เขาไงเนาะ
อ้าว รถคันนี้คัน คันใหญ่ก็ของหลาย คัน คันน้อยก็ของน้อยตั่วเนาะ
ท่านหน่อยของไรก็
บ่เกี่ยวครับไล่เขาครับ
ทะเบียนรถผู้ใหญ่นี่คือมันคือทะเบียนรถหลาแท้
อย่าไปหาเบาไปสิไปหาลักเอาสิเบียนรถคนอยู่หั่น
อ้ายไปลากกับนำหลา
นะสุดยอดครับมัน
พากันกินข้าวกินน้ำไป
ถ้านอกข้ากระตื่นครับ <laughs> ไอ้ไทยอย่างน้อยเขาเจ้าย่างไทยเป็นวันเป็นวัน
แม่นถ่ายไปคนก็บ่เบิ่งมื้อนี้คนเบิ่งพัน
ครับของหัวจะเก็บของอะไรแล้วครับพบกับช่องธนพลลำพูนเที่ยวคือ
พันพันนิดนิด
วันนี้เขามีแอดมินมาลงภาคสนาม
เก่า เก็บของเลยแล้ว
ฉะนั้นแล้วเราจะไปถ่ายแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าเขาเห็นไลฟ์สดแล้ว
เขายังไม่เหนื่อย
เราเหนื่อยหรือยัง
เราต้องรอให้เขาเหนื่อยก่อนแล้วค่อยไปถ่ายครับ
ใช่
รออีกนับนับวันก่อน
ให้เขาเหงาแดดก่อน ให้
เพราะว่าเขา
เอาผมมา
เขายังไฟแรงอยู่ตอนนี้ เพราะว่ามันยังบ่ทันเมื่อยบ่ทันได้สะสมลายมือ
สวัสดีค่ะ มีผู้ใดปลาเผามาฝาก
โอ้ยอ้ายขอบคุณหลาย ๆ ครับเอามาฝากผมแปม
ให้ไปเนี่ยค่ะ
พ่อการชัย
ปื๊ดบ่แม่นบอก
เฮ้ย
จะบอกเลยว่าจะแต่ขอบคุณนะคะ
อุ้ย
นี
เอ่อ
ขอบคุณค่ะ พี่น้องอย่าไปบอกเพิ่นนะว่า FC เอาปลาเผามาฝาก
ว่า
หนูสิไปอำเพิ่น
อีอยู่ใส่ละหึ
หนูจะไปอำเพิ่น
แจ๋ว
เดี๋ยวเลย เดี๋ยววางแผนกันดีๆก่อน
มัน มันเป็นการที่เฮ็ดได้ถูกต้องแล้วครับ พี่น้องครับนี่
มันเป็นเรื่องที่ดีที่สุด
การทำแบบนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด
จังได
ในการโอ้ยการเอาแนวกินมาสู่หมาลำกิน
เห็นปะ
ได้บุญทีเด้นี่
มี
ในการมาชมลำ
เฮ้ย
สงสัยคนอยาก
ซ้ำกันก็ไปเฮ็ดบุญผู้เด้นี่
บ่เราลืมเรื่องปลาเผาไปช่วงนึงแล้ว
เอ้โอ้
แม่น แล้วลืมเรื่องป่าเขาไปซ้อมนี่เนี่ย
อุ้ย ยังแค่ติดใจจักรยานล้อเดียวเท่า
เออเอาละมันอยู่หัวแตก หัวแตกมากทีเนี้ย
ฉะนั้นแล้วหนูจะวางแผนแล้วค่ะ
วางแผนอะไรอีก
หนูจะไป
โอ้ยดังปึงดังปึงดังปึง
หนูจะไปทำการตั๋วพวกการใส่
เออว่าว่าจังไดล่ะคำเพียงพอเจ้า
มาหนูอ่ะมีน้ำจีน้ำใจ
เอ
เออ
อ
ไม่สนอกมา
ซื้อมาฝากบ้า
โอ
เ
นที
้
ออ
หากินง่ายเนาะ
เดี๋ยวด้วยครับด้วยพี่น้องครับ
ลูกอะมีน้ำสีน้ำใสครับคุณพ่อมากๆเลย ที่แบบเขาสิว่าอีนี่คือกระแดะแท้จ้ะมันเป็นการแสดงนะคะ
อืม มันเป็นการแสดงพี่น้องครับ
ค่ะ
แสดงกำดัก
มันเป็นการแสดงความจริง
บางทีกับปนนิลีไปนิดนึงค่ะ
อือเห็นตัว
วันนี้เราจะเอ่อไปไปตั๋วเข้าการใส่ฉะนั้นแล้วเราไปเริ่มงานเลยค่ะ
เขากินเลยบ่เหลือแตะก้างมันไปฝากเราไหม
อยู่ แล้วอยู่ไหนตอนนี้
แล้วไปถ่ายคลิป
เราไปถ่ายคลิปหลัง
ไปถ่ายคลิป
ไปคลิปแล้ว
เวที
งาน
เดี๋ยวเราก็สิย่างมาดอก
เขาก็จะไปคือกัน แต่ว่าเขามันคนละคลิปกับคลิปนี้
อ๋อ
เดี๋ยวไปโชว์กันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะจุ๊บจุ๊บ
อือ ครับผมโอ้ยพ่อกันยังไงหกหกนาทีหนึ่ง
ปวดแครี่ได้เลยนี่
เอาล่ะทายมาแล้วหน้าที่กลัวกลัว
พี่
ปวดแครี่
ยังอีก
อะไรปวด
ปวดครี่
โอ้
กดแค่นี้
ปวดหัวน้ำสองมาอีกด้วย
หิวน้ำดิบัน
งั้นเราก็เจอกันคลิปต่อไปเลยนะ
เฮ้ยน้ำ
แม่น
จ๊ะที่รัก เราจะไป
ไปเฮา
ไปใส่
ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ
ทำการสุมหัวแล้วค่ะ
เอา
บริเวณณตอนนี้
สิคนยังไม่ได้คนของเขาไปมันบ่นี่
มีอะไรมีใครบอบอ
โอ้คนของไปยังไม่แล้วเนาะพี่ซันยังกลางเต็นท์มาแล้ว
ขนของไปจังไดจักไปบ่มีหมองอยู่นี่ไปกองไปยังไดฮักกะบ่ายสาม
มื้อนี้มันเป็นดีได้ไปอยู่มีหมองกลางเต็นท์บ่ล่ะมื้อนี้
สี่โมง มีอยู่มื้อนี้มีหมองกลางเต็นท์อยู่
ที่ว่ามื้อนี้มีแมันบ่ บ่แม่นเมื่อคืน
งานตอนขึ้น
อ้ายแต่ว่าผมมีเรื่องสงสัย
สงสัยหยัง
ตั้งแต่สังเกตบ่จำได้เลยที่เปิดวงแรกๆตอนนั้นอยู่สมุทรสงครามเป็นงานปิดวิกเขาเขากรุงเทพเทื่อแรก
ไม่หยังหัน อื้อ
เข้าไปอยู่ใต้หาน
แมน
ฝนตก
ผม
อันนั้นน่ะอันนั้นอันนั้นท่วมเลยเด้
มันเป็นอะไรของมันเนี่ย
แล้วเมื่อคืนอยู่ใต้ห้าน
บึ้มลงอีก
บึ้มเลย
เกือบมันเก็บของมาท่านหากันใส่คน
สองเทื่อเลยเด้
อื้อ
สังเกตเบิ่งคันมีเทื่อที่สามที่เขาไปอยู่ใต้ห้านห้าสิมาถามเบิ่งว่ามันสิตกอีกบ่คันมันตกอีกทีหนึงแสดงว่ามันไม่นเรื่องบังเอิญเลยเด้อไอ้
แมนแล้วล่ะ เป็นที่เฮาไปอยู่ใต้ห้านแล้วล่ะพี่น้องครับ
พี่น้องอีหลีเด้อครับ คือตั้งแต่ไปอยู่ใต้หาดสองเทื่อแล้ว
แต่ย่ำใดตกย่ำนั่นทีละ
นี่บ่แม่นยามหนาวเอ้ยบ่แม่นยามฝนเด้ครับ
อือ
<laughs> ยามหนาวลมบ่อยๆ
เนาะเนี่ยลมไม่บ่อย
ฝนตกลงเมื่อคืน โอ้ย
แสดงว่าบ่เป็นเรื่องบังบังเอิญแล้วล่ะ
เกือบเก็บของกับบ่ทัน
เอาชมบรรยากาศความคืบหน้าเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจังไดพอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ
ทีนี้ทีมงานก็หัวแต่ กับฝืนเนาะทีมงานเฮากับฝืนหลายท่านก็ฝืนแล้วเตรียมตัวเข้าล้างหานแล้ว
ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆสุขสุขคนครับสวัสดีครับ